ไผว่าอีสานแล้งให้จูงแขนมันมาเบิง ตอนมือนี้
แม่ทำสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะคุณยายแนะนำ
สวัสดีค่ะ
คุณยายคุณยายอย่างคะบอกแนะนำ
คุณยายศรีจ้ะมาทำบุญ
อ่ะมือนี้ มือนี้แนะนำอีหยังนะคะ
แนะนำ
แม่ครัวค่ะอ่ะแม่ครัว
ค่ะแม่ครัวค่ะทอดปลานะคะ
แม่ครัวทอดปลา
ทอดปลา ทอดปลาเพื่อจะทำบุญ
ค่ะ เออทอดปลากี่เดือด
เดี๋ยวพี่นะ เดี๋ยวหาแม่พี่นะ
นั่นเห็นหม้อนั่นมีผู้จินชิมให้แล้ว
ชิมดูชิมดู
อร่อยค่ะ
นัวปะ
อืมแซ่บจ้ะ
แซ่บปะ
แซ่บอ่ะ
แซ่บ
อืม อันนี้ ให้มาอีสานแรงจูงแขนมาเบิ้งน่ะ อันนี้หน่วยฆาตกรรม <laughs> หน่วยฆาตกรรมอาจุยแก้มเด็กๆคุณ คุณยายบันเพียงนะคะคุณยายบันเพียง
อะไร
สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีโอ้ยมือเปลี่ยน
งานงานแรกบ่ไง
งานแรก
งานแรกงาน อันนี้ดุกนะคะดุก ดุกดุกดุก อันนี้ปลาช่อนปลาคอเด้อปลาคอตัวใหญ่ๆอาจจะบ่เห็น
ทอดปลา
นี่ไม่ใหญ่นะสิกินทอดปลา ปลาขี้เดิดบ่ยาย
อ่านี่
ปลาเป็ดปลาขี้เดิด
นี่
อืม
ตาป้า เอ้ยแก้มแดงอ่องตอง
โอ้ย พ่อใหญ่
ยังล่ะ เนี่ยถ่ายคลิปบ่
สวัสดีครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับ
เออเอาแนะนำ
โอ้มือคือดำเลยบัดนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืมทำงานเนาะ
บ่ อันอัน
อันว่าจังใด
แม็กโควิดก็บ่ได้เอามานำ
บ่
บ่ได้เอามานำบ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยังอยู่บ้านเนาะ
ทั้งเดียวกันอยู่ มือบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อันนี้พ่อใหญ่ผาเด้อค่ะพ่อใหญ่ผา
โอ้เอ้ยพ่อใหญ่ผาเดี๋ยวใส่แม็กก่อนซะนะ
เอาเอา
โอ้เพิ่นมีแม็กอยู่แม็กนี่อืม
แมกแมกกันเด้อนะ
สวัสดีครับอันนี้พ่อใหญ่ผานี่มีแม็กอยู่
เออพ่อใหญ่ผาเนาะมืออื่นเฮ็ดหยังค่ะมืออื่นมีหยังนี่พ่อใหญ่สองผาได้อนี่
อืม แต่ว่าเพิ่น มือ อันนี้ก็พ่อใหญ่ผาคือกัน
ฝาแฝดบ่ ฝาแฝดอยู่บ่
พ่อใหญ่ผาคนละนามสกุล
คนละนามสกุล
อันนี้คนนามสกุล อ๋อคือบ่หวัดดีเพิ่นนั่นล่ะพ่อใหญ่เจ้า
อันนั้นอันนั้นพ่อลุงไงพ่อลุงพ่อลุงพ่อลุง
พ่อใหญ่เอ็ด พ่อลุงเอ็ด
พ่อลุง
หวัดดีเพิ่นน่ะแม่
สวัสดีแล้วแม่
นักข่าวเพิ่นนั่น เออกันตัวเนาะ
เออ
เออ
เดี๋ยวสิไปลง YouTube เด้อไปติดตามใน YouTube เด้อ
นั่นลงแล้วเนาะ
ตัดคอ
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
อันนี้ น้ำข้าวปุ้นนะคะ
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอ้าน้ำข้าวปุ้นไปใส่แล้ว บ่
อายุคู่นั่นแหละมันจะต้องแน่หมอนั่น
อ๋อ หือันนี้ดุกดุก
ปลาคอปลาช่อน
ตะขอ
ไปเบื้องไหนไม่ใช่แมงวันอยู่หัน
แซ่บบ่คะ
แซ่บจ้ะ เชิญนะจ้า
ใช่จ้า
อร่อยมากอร่อยมากนะนี่
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้า
อร่อยมากนะนี่
กด subscribe นะ
กดตะไคร้
กดตะไคร้
กดหัวชิไข่กระซับตะไคร้ให้หน่อยนะจ้า
เออเอาเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้อง
โย่ลูกสองเทือสามเทือกัน ยังบ่ได้โอ้ นี่มันเจ็บมัน
วานเสริมให้ลง
โอ้
ถ่ายคลิปเลย
เออ
ถ่ายคลิปงานบุญแจกเขาพ่อใหญ่หมุน
จ้า
ส่งไปออก ยูทูบ
แม่นถูกต้อง
ก็สิได้ออกไกลเนาะบาดเนาะ
น้องเกือบพูดเลย
เออมึงก็มาเห็นไป
หือ จักเพิ่นสิย่านอีหยังดอก
ถ่ายกู
นั่งอยู่ซื่อๆอยู่ก็ได้ดอก อยู่ซื่อๆเดี๋ยวมัน นี่สิเสดิร์ดอีหยัง สวัสดีจ้า
โอ้ยว่างนอนจ้า
นอนบ่ค่ะ
คือคนไทยคนไทยนี่สั่งหม้อนึงก็กินด้วยกัน
อ่ะพูดเลยค่ะ
อะไร
พูดไป
ยังมาถ่ายได้หนาพันละนาง
บ่ล้างก็สร้าง
พี่มาเบิ่งผัดผักค่ะ
ผักบ่
เสร็จไปแล้วหนึ่งหม้อจ้า
หอม หอมหอมหอม คือหยังคะนี่คะ
บีปลา แยกสิ่นส่วน
อืมมาทำคอนเทนต์ บ่เฮ็ดหยังดอก หนึ่งข้าวบ่ยายเจอ
จ้า
จังม่วงค่ะยายเจอ ยังบ่ได้นอนเด้
หนึ่งยี่
พ่อเหี่ยมบอกเขาจะไปโซเลกันอยู่หันรถออกมาจับ เจ้า
ส่วนโมเด้อ เดาะดึกตื่นดึกนะคะ เวลาดีไปประมาณตีสี่ เอาถุงมา
ถัดไป
เอาซ้อนด้วยนะมันต้องสีอันนี้ยังเหมือนกันนะ
หันไปทางเจ้าเนี่ย
เอามันก็หันมาทางเดียวนี่แหละ
เลย ขอกล้อง
มันดีเขาแล้วละ ต้องสวยนะคะ ต้องสวยเด้อ วิธีการเฮ็ดข้าวต้มหัวงอเอา
มาถ่ายเมียฝรั่งไงนี่
เห็นไทยเอาแล้วแล้วนี่เมียฝรั่งฮะ
แรงมันเดียวนะ
คนที่ตามร้านนี่คืออะไรแม่ค้าเฮ็ดผัดบ่ค่ะ
ผัดค่ะผัดผักรวม
ค่ะ
ผัดผักรวมจ้า
อันนี้แผนกแผนกกรอกกันบ่ค่ะแผนกบรรจุ มันเจอมันเจอ
บรรจุค่ะบรรจุ
ค่ะ
จ้ามา
บรรจุบรรจุถุง
จ้า งานบุญเนาะค่ะเนาะงานบุญ
การงานบุญ
งานบุญตาหมุนใบประหลาด
ตามหมุน
อันนี้แผนกหนึ่งเข่านะคะแผนกหนึ่งเข่า อันนี้พ่อค้าพ่อค้าปลาด้วยมือนี้พ่อค้าปลา
พ่อค้าปลาทอด
พ่อค้าปลาทอด
ขายปลาทอด จักสิเกิงบ่เกิงวะ
ใส่ อ่าพ่อค้าปลาทอดเอาแพ็คแพ็ควิธีการแพ็ค ให้แบบเป็นถุงๆไปเลยเนาะเนาะ
แพ็คอยู่ ครับ
บ่ต้องมานั่งกินโควิดโควิด
อ่า
ให้น่ากลัว
มาเด้อค่ะทำบุญ
อันนี้
ย่าน
น้ำกันค่ะ
ค่ะ
ย่านโควิดก็ต้องไปจังซี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ทำบุญเอาอาหารมากินเด้อค่ะ
เฮ็ด
อันนี้แผนกพักนะคะแผนกพัก
อันนี้พักค่ะพัก
ค่ะ เออ พันสวยๆคือคนพันเด้อวันนี้
เออ อันนี้บ่รับประกัน
อันนี้แผนกหนึ่งเขาอ่ะคือมีแถะโมเมนต์นั่นนี่ไม่ใช่ตัวจริง
อันนี้แผนกหนาว
แผนกหนึ่งเขานะคะอันนี้แผนกหนึ่งเขา อันนี้อันนี้เจ้าแม่นะคะเจ้าแม่นี่เจ้าแม่นี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่อ๋อ น้ำข้าวปุ้นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าบ่
เล็กน้อยก็เป็นบ้าอยู่เด้อ จักเต้นจักหยัง ไปลงมา ติ๊กต็อก กันละ
อันนี้น้ำขนมจีนนะคะ ข้นๆ ปลาดุก
น่า
ปลาดุกหน้าพร้อมเด้อค่ะ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยง สูบเอาจากสาเลย ตัวเป็นๆ
ผมก็ลงกลับแล้วเนาะคะแนนก็ไปไปถาม
เอาซิม
หมูใหญ่มาก
หมูใหญ่ ถ่ายมา
อ่าแม่พี่เป็นปะ
อย่าไปเองนี่ล่ะ มันเห็นกล่องจ้ะ
มาเบิ่งเด้อบัดนี้แม่ครัวกำลังทำกับข้าว
เห็นกระทะวะ
เห็นเห็นเห็น หม้อใหญ่ใช้ได้
เบิ่งคนคนก็หมอ
เบิ่ง บ่เบิ่งส่งสิเป็นกระทะเป็นตะคิดนะ
กลมคางแม่ดิ หม้อใหญ่ไฟกระพริบ
อืม
สาดไปทั้งหุ่นนะ สาดไปหาปลาถึงนะ
เบิ่งแน่คุณคุณ อันนี้กำลัง ปรึกษากัน
เอาสั่นเอามา
คักใช่ปะ
เอาอย่างลงมาแล้วมันเขาเนื้อแล้ว
เอาไป
เขาในกระทะแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะเอา
มา
อันนี้คือการ ทำผัดนะคะ อืม
เบิ่งแต่
นะจ๊ะ อืมสีสันสดใสงดงาม นวดหรือเปล่า เอาคน
เดี๋ยวเขาชิมไหม
<laughs> ผ่ายังไง
หาเซ็ตมือเอาไปจับกระทะ
โอ้น่ากินน่ากิน หมอใหญ่
เท่เถอะ
เอาเท่ลง
เอามือนี้ขนม
โอ้ให้เขาเป็นผู้เท่โอ้โอ้
จ้าขนมหัวงอกนะคะอันนี้ข้าวต้มอันนี้หัวงอก
ข้าวต้มมันนี่หัวงอก
อันนี้ข้าวต้มนะคะเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมัน
อ อ่า เอาอันนี้ออกก่อนนะยาย
เอาจ้าไปน้ำเนเถอะมันแลน ว่า
เพิ่นมาคือบ่เอาใส่หม้อ ฮะ
เอาใส่กัน
อ้าวจังใส่และเด้
ใส่น้ำตาลอยู่
ว่าสิใส่น้ำตาลก่อน
อี ใส่น้ำตาลก่อน
อันอันหลายสูตรเด้อคนละสูตร
ไปวัดป่าบ่นี่
พร้อมกันโลดมันจังบ่แล้วแห้ง
เออเพิ่นจะไม่กินไปวัดบ่
จังบ่แล้วแห้งว่าติ
พาไปวัดป่าบ่นี่
เออของวัดป่า
ลาบหมู
แล้ว
ได้
เจ้าไปว่าสันยาย
ไปแล้วสิว่าไป
ไปขอเดี๋ยวขอยพาไปก็ได้
ไม่ไงได้ล่ะสิไปเขาว่า
จังไปก็ได้ดอก ว่าอีแม่บอก
เออแล้วว่าแตงไว้แล้วโลดเขาว่า
โอ้โอ้โอ้ข้าสันยกไปใส่รถท้ายรถเราด้วยเนาะ
โอ้มันเหียมันหกเด้อค่ะ
อัน
โอ้ย
ขนมหัวงอก
หัวงอก
ฮะ
เฮ็ดยากได้จักหน่อยเพราะว่าเขามันเหนียว
ย่างย่าง
เขามันเหนียวเขามันเย็นพร้อม
ขอมันเหนียวแม่ครัวนะคะ
อ่า โอ้
สวยๆ
โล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 
อ่า
อย่าหวานอะไรเด้อเบาหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิหวานโพด
อืม
หวานโพด โอ้ยหัวงอกแขนขาวอะไรเลย
ลุงมึงสิไปวัดว่ะเดนแนวกิน นี่มึงก็ไปได้นี่เอาแนวกินไปนั่น
โอ้มีหอดของหวานของข้าว
อืม
ทุกอย่างเลย
ส้มตำก็มีมีทุกอย่างเลย
นะ
ใส่เสียไง สองร้อยบ่หวาน
อืม อืมเบาหวาน
บอกว่าสองหน่อย
เบาหวาน
มาหนึ่งได้เนาะ
มื้อนี้บ่หวานสองร้อยเลย
อืมคืองามแท้มีไหม
เออ
เนาะ
โอ้ยเพิ่นกับคนรวยเนาะ
คนเดี๋ยวคนนะมึงเนาะ
โอ้ยไม่ใหญ่อันนี้มานั่งโต๊ะบ่
คุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
ถ่ายรูปไปได้บางตอนให้เด็กหน่อยเบิ่งค่ะโดนอืม
เด็กหน่อยเบิ่ง
อืมลูกหลาน ไม่หาไม่หา สวัสดีค่ะเซิร์นค่ะเซิร์นค่ะ หวานมีคลิปพร้อมเด้อ อ่าอ่าอ่าเอาเมด บอกเพื่อนสิบอกดอก
เออบ่เป็นหยัง
คุณแม่ยังคะ
คุณแม่คำเวียง นะ คุณแม่คำเวียง
ม่วนยังเปิดดังก็นี้
เขาจะเหนียวเบิด เทถุงใดก็ได้
แม่ขำบุญยอด
เออแม่
สามร้อย
คุณแม่คำ โอ้หูหน่อยโหดด้วย
โอ้ยเสียงเสียงยัง
เอาคุณแม่หวานบอกคุณแม่หวานบุญยอดคือกันหนึ่งร้อย คุณแม่หวาน คุณพ่อ
นั่งโต๊ะกินเขาได้ละ
เอาคุณพ่อ คุณพ่อลี หนึ่งร้อยเออ คุณพ่อรีหนึ่งร้อยอันนี้ทำทานนะคะแจกทานนะคะ
พ่อใหญ่เขียนเราบอกพ่อใหญ่
เออมั่งสังพ่อใหญ่
พ่อใหญ่มานั่งโต๊ะกินเขา